อ่าวันนี้เราก็จะ ไป เป็นรถแห่ ไปบุญกฐินบ้านอุ้มกันนะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปขึ้นรถตู้อยู่ที่ เอาใจเราก็จะไป รอรถตู้อยู่ที่คิวรถตู้นะคะ สวยมากเลยค่ะ
เดียวมันหรอมันหัก
ช่วงนี้เราก็มานั่งรอรถตู้กันนะคะทุกคน โคตรสดอะสู
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ รอนั่งรอรถค่ะ แต่ว่า
วันนี้เราก็มาถ่ายรูปกันนะคะทุกคน
บอกเล่นเล่นอ๋อเล่น
แล้วก็จะไม่ทันรถตู้กันนะคะทุกคนวิ่งค่ะวิ่ง อ่าวันนี้เราก็ มาถึงนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรารออุ้มมารับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านอุ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไปนะคะวันนี้เราก็จะพาไปเต้นรถแห่ เดี๋ยวเราเราไปเต้นรถแห่
ส่งมากูเรา เจ้าของโทรศัพท์นะคะ เมาไปแล้ว
ยังไม่เมาค่ะยังไม่เมา
ไม่ค่ะ ตาหวานแหละ ตอนนี้ตาหวานสวยสวย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านกันค่ะ
เรากำลังกลับบ้านนะคะ เย้
เย้กลับบ้าน
ไปแล้ว
กลับบ้าน
ตอนนี้เราก็เพิ่งตื่นนะคะ เราตื่นประมาณ สิบเอ็ดโมง แล้วเราก็จะพาน้องไปเปลี่ยนยางฟัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทันไหมคะ เราก็ต้องรีบไปอาบน้ำค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางออกไปหาหมอฟันนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งออกจากบ้านนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงคลินิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็รอน้องไปเปลี่ยนยางฟัน แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็กินเป็นเส้นหมี่ขาวนะคะ ส่วนน้องก็กินเป็นเส้นเล็กนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาซื้อของเข้าบ้านนะคะ แล้วก็เสียตังไปประมาณสี่ร้อยบาทค่ะ มาค่ะวันนี้เราก็จะมาขึ้นลิฟต์ไปชั้นสองกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นานาพันธ์
ชั้นสองใช่ไหม
ตัดลงจริงนะมาตัดเอานะ เราก็มาถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของอ๋อฝั่งใดปะอย่าหนีบคอยเด้อเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกันนะคะทุกคนเราก็มาซื้อของที่ ดี ไอ วาย กันนะคะ ดูสิตุ๊กตาสวยมากเลย
ไม่ค่ะ
ดูค่ะตุ๊กตาสวยมากเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวลูกก่อน
ดูค่ะดู น่ารักมากเลยไม่ใช่อันนี้ น้องก้อนเมฆอุ้ยดูสิน่ารัก สวยอะดูมากเลยค่ะ ดูนะคะทุกคนกิฟแบบน่ารักเลยเดี๋ยวซื้อไปติดไปโรงเรียนเดี๋ยวครูจะด่าเราไหม ตัวนี้ก็น่ารักเรามาเราก็จะมาซื้อยางกันแบบถูกเลยทุกคน แค่สิบเจ็ดบาทตั้งเยอะเจ็ดบาทสิบเจ็ดบาท เรามาเจอห้าบาทค่ะดูค่ะน่ารักมากเลยตัวนี้มันคือตัวอะไรดูนะกระเป๋าแบบน่ารัก ตอนนี้เรากำลังมาตามหาลูกแบด มันมีแต่ไม้แต่มันไม่มีแบตแต่มันมีลูก นี่ไง ตลก ตอนนี้เราก็ได้มาสามอย่าง แล้วก็หมดเงินที่ซื้อแล้ว กลับบ้านกันดีกว่าไปจ่ายเงินไปเก็บตังค์ เรามาดู
อันนั้นสี่สิบห้า
แว่นตา มันตลกอะ เอาไปเถอะอีหลี ตอนนี้เรากำลังมาตามหาซื้อลูกแบดกันนะคะ ที่ร้านยี่สิบ
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านไปหาข้าวช่วยแม่ค่ะ
นี่นะคะเราก็ไปซื้ออันนี้ มาหมด หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทพอดีเลย แล้วเราก็จะไปซักผ้าเดี๋ยวไปซักผ้าก่อน เพิ่งมาถึงบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะไปซักผ้าก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็นั่งรอแม่ นั่งรอแม่ก็จะไปกู้ข้าว วันนี้เราก็จะมาเก็บข้าว เราจะเอาสอบมาใส่น้ำก่อนนะคะ จุ่มลงไป แล้วเราก็จะไป กู้ข้าว ตอนนี้เราก็จะมาเอากระสอบ นี่ค่ะเอาไปจาก สามสี่สอบ นะคะ เดี๋ยวเราเดิน ไปเก็บ เราได้มะนาวมาสองหน่วย แล้วก็กระสอบอีกสี่ใบ เราจะไปหาข้าวต่อกันนะคะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวต่อก่อน ตอนนี้เราก็กู้ข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับบ้าน ไปอาบน้ำ มาค่ะวันนี้เราก็จะมาดังไฟ มาดังไฟทำกับข้าวกันค่ะ มาค่ะเราเราดังไฟเสร็จแล้วแล้วก็ จะมาตากผ้ากันนะคะ เดี๋ยวเราตากผ้ากันก่อนค่ะ นะคะสุภระ ไปโรงเรียนค่ะ เราต้องตากค่ะวันอาทิตย์แล้ว เรายังไม่ได้ตากเลยค่ะตอนนี้หกโมง หกโมงแล้วเรายังไม่ได้ตากยังไม่ได้รีดเลยค่ะ มีเครื่องหนึ่งแบตหมดนะคะเราก็เลยซื้อมาใส่เครื่องหนึ่ง วันนี้เราก็จะมา ปิ้งข้าวโพดให้ดูค่ะ เดี๋ยว เตรียมไม้หัวที่ค่ะ มาค่ะเรามาดู ว่ามันจะไหม้หรือ ไม่ไหม้ มันดำค่ะมันดำแสดงว่ามันดำจากอันนี้นะมันไม่ได้ไหม้ มันไม่ได้ไหม้ ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทาครีมกัน จะเป็นตัวนี้นะคะ ของอะไรอะของมิซูมิค่ะ ซอส ทาเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปมันก็จะบำรุงผม ของอันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร หนูจะรอให้ผมหนูแห้งก่อนค่ะหนูก็จะหวีตอนนี้มันก็ จะไปรอผมแล้วหนูก็จะไปนอนนะคะ หนูขออนุญาตไปเป่าผมก่อนนะคะ แล้วก็เป่าผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาหวีผม ตอนนี้เราก็ง่วงแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีการบ้านค่ะ เราก็จะไปนอนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่ม แล้วนะคะ เราจะไปนอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย จบแล้วค่ะ vlog หนึ่งวันของหนู บ๊ายบายค่ะ